เสียงกรี๊ดกรี๊ดแรงไม่ตกเลย
ขอเรียนเชิญสื่อมวลชนเก็บภาพก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมี
มัสคอตมัสคอต
ใช่ค่ะ เราจะมีเมียคุเมียคุแล้วก็มีคุมะมงมาด้วยนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ คุมะมงแย่งซีนคนอื่นตลอดเลย
ใช่เขาได้ชื่อว่าเป็นมัสคอตที่รั่วที่สุดนะครับในประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ขอให้ช่างภาพเก็บภาพนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ
นะครับผมครับช่างภาพเชิญครับใครอยากได้นะครับมองกล้องยกมือนะครับให้สัญญาณนะครับ
では先に写真撮影お願いいたします。
ครับยกมือนะครับด้านล่างนะครับให้下のカメラです。下のカメラでお願いします。ครับเดี๋ยวขออีกสัก5ถึงไม่เกิน10วินาทีนะครับผมนะครับ
หลังจากนี้เรายังมีอีกหลายซีนนะคะ
ใช่ยังถ่ายเยอะเลยครับยังถ่ายเยอะ
เราจะมี ทั้งสปอนเซอร์และหลายๆท่านเดี๋ยวจะขึ้นมาถ่ายกับพวกเราด้วย
โอเคเรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยแล้วยกมือสัญญาณนิดนึงนะครับเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับはいありがとうございます。
ค่ะ แล้วก็ หลังจากนี้เราจะขอให้ทุกท่านนะคะก้าวถอยหลังไปที่จอ
はいถอยหลังนะ 皆さん下がっていただいて、そのモニターのところのですねパネルのキャラクターをタッチしていただきたいと。
แล้วเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านนะคะร่วมกันทัชบริเวณที่ด้านหน้าจอนะคะแล้วก็ตอนนี้มีตัว character ต่างๆเนาะที่
ครับ
เรียกว่าเกี่ยวกับการโดนตกจากญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ
มีขี่จักรยานด้วยนะตก
แล้วก็เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันเป็น
ครับ ถอยหลัง ใช่
5 4 3 2 1 เป็นภาษาญี่ปุ่น
ครับผมนะครับ
นะคะแล้วหลังจากนั้นเราจะให้ทุกท่านนะคะทัชที่หน้าจอเพื่อทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการภายในวันนี้ค่ะ
ครับผมนะครับ僕がね5、4、3、2、1とカウントするのでカウントしたらタッチしてください。タッチすると、まあ、いろいろこう出てきますんで、はいนะครับโอเค
ค่ะเดี๋ยวเราจะนับ 5 4 3 2 1 แล้วก็เรียนเชิญทัชที่หน้าจอเพื่อเปิดงาน
ครับ สุดเสียงนะสุดเสียงนะ5 4 3 2 1เนาะ5 4 3 2 1นะครับโอเคอ่ะพร้อม
ข้างล่างพร้อมด้วยค่ะนับไปพร้อมๆกันได้ไหมเอ่ย
เดี๋ยวอีกทีหนึ่ง นับไปพร้อมๆกันได้ไหม โอเคそれではいきます。 5 4 3 2 1
เยอะ และงาน NIPPON HAKU BANGKOK 2024 ก็ได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
はい、これから3日間ですね、日本のいろんな体験をしていただきます。正式に開会式終わります。ありがとうございます。
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมนะครับ拍手お願いしますนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปนะครับ เราจะถ่ายอีก 3ช็อตนะครับผมช็อตสุดท้ายนี่น่าจะเต็มเวทีอยู่นะครับเดี๋ยวเชิญ
งั้นเดี๋ยวช็อตนี้เชิญช่างภาพก่อนเลยค่ะ
ครับ ครับเชิญครับผมนะครับยกมือได้เลยนะครับ ข้างบนข้างล่างนะครับ ผมให้เดี๋ยวมาสื่อ上お願いしますนะครับ เดี๋ยวขอด้านบนก่อนนะครับ ของด้านบนนะครับ ขอด้านบนนะครับ上の方のカメラお願いしますนะครับ ข้างบนเสร็จแล้วเดี๋ยวข้างล่างนะครับ ข้างล่างยกมือด้วยนะครับ ผมนะครับ เชิญครับ เราถ่ายด้วย นะครับ ตอนนี้เราต้องระวังลื่นนะครับผมนะครับ ระวังนะครับโอเคนะครับ อีกสัก 5 วินาทีนะครับ5นะครับ
งั้น
4 3
ภาพเรียบร้อยไหมคะ
นะครับถัดไปเราเรียกต่อเลยครับ
โอเค งั้นลำดับถัดไปเราจะขอเรียนเชิญค่ะ มิสเตอร์คิโยชิอุจิดะนะคะผู้อำนวยการสำนักผู้ว่าราชการจังหวัดคุมาโมโตะและสปอนเซอร์ supporter cooperate media partner และ co-organizer ทุกท่านบนเวทีค่ะ
はい、続きまして、はい、熊本県知事、皇室長の内田様、そして、スポンサー、サポーター、コーポレート、メディアパートナーの皆さん、どうぞお上がりくださいนะครับ ระวังลื่นนะครับ滑りますので気をつけてください。滑ります。
ขอเรียนเชิญทั้งสปอนเซอร์นะคะ
ครับ
supporter ค่ะ Corporate Media Partner และ Co-organizer บนเวทีนะคะ
ครับ เชิญครับ เดี๋ยวให้ staff ค่อยๆค่อยๆพาขึ้นเวทีนะครับ
เรียนเชิญค่ะ
เชิญครับ
ไปรับ
ครับ
ท่านผอเองเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่เจ้านายโดยตรงนะครับผมนะครับ เจ้านายโดยตรงนะฮะเดี๋ยวไม่ได้เงินเดือนนะครับเดือนนี้ ครับ滑りますので気をつけくださいนะครับ ระวังลื่นนะครับ ตัวริบบิ้นนี้ เดี๋ยวให้ staff จัดฉากสักครู่นะครับ อันนี้เป็นช็อตที่2นะครับ เราจะมีทั้งหมด3ช็อตนะครับผมให้
สำหรับช็อตที่
今回
2 นี้จะเป็น
ครับ
สปอนเซอร์ด้วย
ครับ
supporter ด้วยแล้วก็
ครับ
media partner ด้วย แล้วก็รวมถึง co-organizer นะคะ
ครับผมครับはい、これが2回目でございます。すべて3回撮影を行います。これが2回目でございます。นะครับฝาก staff จัดยืน室長もう少しมานี่ครับ เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวถูกใจช่างกล้องครับครับครับโอเคครับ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 半歩前にはいโอเคโอเคครับครับกล้องกลางครับ真ん中โอเคไหมกล้องกลางนะกล้องกลางครับผม
กล้องกลางยกมือค่ะ
はい真ん中上のはい手を上がっているところですนะครับ
真ん中のカメラ目線お願いします。
はいカメラ目線お願いしますนะครับโอเคข้างบนโอเคไหมครับข้างบนโอเคงั้นลงมาข้างล่างโอเคโอเคข้างล่างจะちょっと目線下の方にお願いしますนะครับด้านล่างนะครับ
กล้องยกมือเลยค่ะ
ครับ下の方お願いしますนะครับด้านล่างด้านล่างนะครับโอเคระหว่างนี้เราเรียกเสริมเลยครับเดี๋ยวช็อตที่3ครับช็อตสุดท้ายนะครับ
ช็อตที่ 3 ค่ะ เราจะเชิญนะคะทั้ง media partner ของการจัดงานในครั้งนี้ ศิลปินทุกท่าน
ครับ
รวมถึงอินฟลูเอนเซอร์สายญี่ปุ่นร่วมถ่ายภาพบนเวทีค่ะ
นะครับ続きましてはいどうぞเชิญครับเดี๋ยว
เรียนเชิญนะคะ
staff เชิญนะครับ
เดี๋ยวขอเชิญน้องๆนะคะ
นะครับ
วง Girl Girls นะคะ แล้วก็น้องๆวง
アーティスト、メディアパートナー、インフルエンサー、などですね、ステージの方までお上がりくださいนะครับ ระวังลื่นนะครับผมนะครับ
ระวังลื่นนะคะ
ครับ はい、滑りますので気をつけてください。はい、滑りますครับ ระวังสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะสำหรับช็อตสุดท้ายนะคะ
เลยครับ
ตั้งใจเก็บภาพดีๆนะคะ เราจะรวมในส่วนของทั้ง media partner นะคะ ศิลปินแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวเสร็จพิธีเปิดจะมีงานมอบรางวัลให้อินฟลูเอนเซอร์เนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเจ๊มีติดหัวอยู่ เดี๋ยว staff มาช่วยจัดตรงนี้นิดนึงครับยืนแปะแถวนี้หรือว่าให้มาต่อด้านข้างดีกว่าไหมฝั่งนี้ได้อยู่นะครับฝั่งนี้ได้อยู่ 3-4 คนนะฮะเอามาเติมฝั่งนี้ได้นะครับเอามาเติมฝั่งนี้ได้นะครับ
เดินมาทางด้านฝั่งนี้เลยค่ะ ทางฝั่งพิธีกรได้เลยนะคะ ยังว่างอยู่ค่ะ
ครับこちらまで空いてます。どうぞこちらまでお越しください。
お願いします。
ครับระวังเราต้องลงแล้วแหละนะครับระวังลื่นนะครับหาที่ให้คุณป้าด้วยครับหาที่ให้คุณป้าคุณป้าแทรกเข้าไปแล้วนะครับผมนะครับเชิญครับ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 บีบบีบให้บีบ
皆さんもうちょっと中央に
もうちょっとコンパクトに
詰めていただいてもいいですか？いや、もうちょっと詰めてください。
บีบนิดนึงครับบีบนิดนึง 後ろの方、こっち左肩を前にしてくださいนะครับ重なって左肩を前にしてくださいนะครับเบียดเข้ามาครับเบียดเข้ามาฝั่งนี้เอาไหล่ขวามาด้านหน้า右肩を前にしてちょっと詰めてください
もうちょっと中央に詰めてください。
右肩が前ですนะครับเอาไหล่ขวามาด้านหน้าเบียดเข้าไปนิดนึงครับผมนะฮะนะครับข้างหน้าちょっとはいすいません前はこうこっちと参加チームですいませんはいすいませんありがとうございますนะครับโอเคฝั่งนู้นไหล่ซ้ายฝั่งนี้ไหล่ขวาซ้อนกันนะครับ
โอเคไหมคะ อยากให้เบียดอีกไหมคะ
โอเคได้อยู่ไหมช่างภาพโอเคไหมครับโอเคยกมือได้โอเคนะครับจะเดี๋ยวขอแถวบนก่อนครับจ้ะ上の方のはい今手上がってますขอช่างภาพแถวบนก่อนนะฮะช่างภาพชั้นสูงนะครับผมนะ
皆さん真ん中のカメラ
ให้ 撮影どうぞนะครับครับช่างภาพชั้นบนนะครับชั้นบนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเชิญครับด้านล่างยกมือได้เลยครับด้านล่างนะครับเดี๋ยวว่า下の方の目線お願いしますนะครับช่างภาพนะครับด้านล่างเชิญครับ
目線お願いします。
โอเคนะครับโอเคนะฮะโอเคถ้าเช่นนั้น
มีแบบต้องโบกไม้โบกมือหน่อยไหมคะ
อาจจะโบกไม้นิดนึงครับให้กับมินนาซาเย
จากนี้จะตบมือ
้ โบกไม้ได้เลยสมาไซ โอเคครับหลังจากนี้3วันนะครับเต็มที่กับงานนะครับ NIPPON HAKU นะครับบางกอกนะครับ2024นะครับผมให้これから3日間ですねนะครับバンコク NIPPON HAKU 2024開催していきますโอเค
เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยนะถ้าเรียบร้อยเราจะขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดเพื่อเป็นการปิดพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับผมขอบคุณครับありがとうございましたありがとうございます
ありがとうございます。
เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยๆเชิญลงกันนะครับผมระวังลื่นนะครับให้อะไรตัวใจมาเชิญครับเชิญครับเชิญครับอะไรตัวใจมาเชิญครับยืนครับยืนครับระวังลื่นนะครับ
สำหรับศิลปินเหล่านี้จะยังอยู่กับพวกเรานะคะสำหรับ3วันนี้เนาะยังไงมาติดตามมาเป็นกำลังใจให้กับศิลปินที่ทุกคนรักได้เลยค่ะ
ระวังลื่นนะครับ ครับผมนะครับก็ มีทั้งกลางวันและมีทั้งกลางคืนนะครับ
皆さんありがとうございました。
อะไรตัวใจมา
くださいませ。
อ้าวกรี๊ดส่งหน่อยกรี๊ดส่งกันหน่อยありがとう
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเคลียร์เวทีสักครู่นะคะตอนนี้ลื่นไปหมดแล้วนะคะ
ใช่ครับผมนะฮะ เพราะ ตอนนี้อันตรายมากครับผมนะครับ
แต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ
ขอบคุณครับ
เรายังมีพิธีมอบรางวัลให้กับอินฟลูเอนเซอร์
อินฟลูเอนเซอร์ครับผม
หลังจากนี้ด้วยแต่ว่าขออนุญาตเคลียร์
ด้วยการเรียกรวมพลคนชอบญี่ปุ่น NIPPON HAKU BANGKOK 2024 งานมหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 30 สิงหาคมถึง 1 กันยายน ชั้น 5 สยามพารากอน งานที่คนชอบญี่ปุ่นต้องจะได้มารวมตัวไปพร้อมกัน จัดเต็มทุกสิ่ง ข้อมูลการท่องเที่ยว แพ็กเกจทัวร์ ตั๋วเครื่องบินราคาพิเศษ สินค้าเกษตรและนำเข้าจากญี่ปุ่น เต็มอิ่มกับทัวร์สุดคุ้มให้กับคนมากมาย ความเลิศแห่งการเดินเต่าญี่ปุ่น และอาฮาบริษัทญี่ปุ่นที่ใหญ่ที่สุดในไทยเข้างานฟรี จัดโดยศูนย์วัฒนธรรม เจอกัน
ได้ไหม